ไปไหม ลงไปในป่านู่น เดี๋ยวนี้ไปดูในดูต้นไม้ในป่า อ่า มาแล้วก็อย่าอยู่รอช้าลุย ลงทางไหนดีวะ อ่าฟัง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  อ่าดูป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 ่า ดูป่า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  อ่า โอ้โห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  อืม เนี่ยครับ ป่า ต้นลำดวนนี่ต้นลำดวนต้นลำดวน อืม อ้าวลุยลงไปเลย โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อืมไปทางน้ำทางน้ำลงสระ อืม วายวายวายโอ้โหวาย ต้นข่อยต้นข่อยโอ้งามมาก จะใส่ มะพร้าว ท้ายสระ เอาพ่อใหญ่ กลับบ้านนี้ <laughs> มาชมสวนชมสวน <laughs> เดี๋ยวถ่ายพ่อใหญ่ไว้หน่อย <laughs> แล้วจำได้ไหมเนี่ย
ได้จำได้
เออเนี่ย <laughs> มาชมสวนชมสวน เออ เออแล้วลูกชายก็เคยมาไม่ใช่เหรอ
ลูกชายก็มานานช่างมาลูกสาวก็มา
อ๋อ
มาอยู่แต่พ่อกับแม่ล่ะมาบ่อย
ครับ
ช่วงนี้จะห่างไปเดือนกว่าแล้ว
ครับ อืมไปตาไปเถอะเดี๋ยวผมหาถ่ายรูปอะไรผมไปเรื่อยๆก่อน สระน้ำ โอ้ยุงเยอะครับคุ้มกันไหมในการถ่ายคลิป ต้นข่อย มุมรั้วพอดีเลย อืมมุมที่พอดีเลยต้นไม้ต้นนี้ ขึ้นนี่ต้นอะไรเนี่ย เออ แต่ว่ามีข่อยด้วย เถาวัลย์ก็เต็มอยู่ อืม พ้นไหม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 สะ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  <laughs> เออไปสะกันไปสะ ต้นสักต้นสัก กล้วยป่านะกล้วยป่าต้นป่า เห็นไหม มีป่านี้ถ้าถ้าเราทำลงลึกกว่านี้อีกก็จะดีกว่านี้จะได้มันตื้น น้ำก็ไหลดินเข้ามาใต้ เป็นสระ มีอะไรเนี่ยมาฆ่ามาฆ่ามาเกิดที่ตรงนี้อ่ะ ก็นี่ก็ต้นมะพร้าว นี่เป็น มะนาวอ่ะ ใช่ สระ โอ้ ชอบมากนี่ต้นหวายเนี่ย นี่ต้นอีหยัง ต้นอะไร ตรงนี้มันเขื่อนแตกนะ ธรรมดาเป็นเขื่อนอยู่ข้างบนจะมีสระอีกทีนะ หวายก็ขึ้น ไม้ป่าไม้ป่า โอเคแค่นี้พอ คลิปนี้โอ้ลำดวน ลำดวนนี่เป็นนั่นเลยนะครับนะต้นลำดวน อันนี้ต้นข่อยต้นข่อยขอนไม้นี่ยังเป็นขอนมะค่านะ มันเป็นไม้เก่าแม่ มีแมคโครเล็กงัดขึ้น นะไปขายได้ โอ้ ข่อยขึ้นเยอะ กลับละพอละ ลุยครับ ต้นคูณ คูณนั่นก็เหลืองสีทอง คนฟังอ้ายกิน ป่า ไม่ได้ซ่อมแซมครับห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ไม่ได้เปิด โอ้ติดโอ้ติดโอ้ ลำไยเล็ก เออดูดูสิอ่าไปไหนมาเนี่ยโอ้นู่นนู่นนู่นไอ้เจ้าสาริกาดงสาริกาดงสาริกาดงนะครับต้นนกสาริกาดงนะสาริกาดงเออ เอาแป๊บแป๊บหญ้ายาวหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเอาไอ้ เอานั่นดีกว่ากระเวกมาปลูก จะได้เป็นร่ม ไปนั่งสมาธิบนโขดหิน นะ นั่งสมาธิบนโขดหิน นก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  ฮ่าเต็มหมดเลยนะพวกเราเอาเจ้าของบ้านไม่อยู่